ตอนนี้เนี่ยคนตระหนักในเรื่องความมั่นคงด้านอาหารมากๆนะครับ ในสถานการณ์โควิดผมว่าด้านหนึ่งมันก็ทำให้เห็นชี้เห็นข้อดีนะครับของการขับเคลื่อน ทางนโยบายหรือข้อเสนอหรือหลายเรื่องที่เราไม่เคยคาดมาก่อนว่าเฮ้ยคนรุ่นใหม่หรือประชาชนทั่วไปเขาสนใจประเด็นเรื่องอย่างเช่น เรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องความมั่นคงด้านอาหารมาก